ไม่มีสิ่งใดที่เกิดขึ้นนอกจากเป็นพระประสงค์ของอัลลอฮ์ ในชีวิตของมนุษย์ทุกคนเนี่ยจะมีช่วงเวลาที่รู้สึกเหมือนกับว่าโลกใบนี้มันไม่มีความสุข โลกที่เคยรู้สึกว่าสดใสมันกลายเหมือนเป็นโลกที่เป็นภาพขาวดำหรือว่าหัวใจของเราเนี่ยมีความรู้สึกเหมือนแบบเราเจอเหตุการณ์ที่เหมือนโลกถล่มอ่ะคุณผู้ชม สิ่งที่เราคาดหวังมันดูเหมือนค่อยๆลอยหายไปหรือว่าค่อยๆเลื่อนห่างจนรู้สึกเลือนรางเนี่ยลงไปทุกที บางครั้งก็มีความรู้สึกว่าไม่มีใครอยู่เคียงข้างเรา แต่ในทุกครั้งที่หัวใจของเราอ่อนแรงเนี่ยอัลลอฮ์ยังคงอยู่ตรงนั้นเสมอ พระองค์ไม่เคยจากเราไป พระองค์เพียงรอให้เราเนี่ยหันกลับมาหาพระองค์ อัลลอฮ์ได้ทรงดำรัสอยู่ในอัลกุรอาน พระองค์ดำรัสอยู่ในอาลาอิมรอนครับ อายะที่ 173 พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงดำรัสไว้ว่า อัลลอฮ์ทรงเพียงพอแล้วสำหรับข้าพระองค์ และพระองค์คือผู้ที่ดีที่สุดสำหรับการมอบหมาย ประโยคนี้ไม่ใช่เป็นคำปลอบใจเท่านั้น แต่คือหลักศรัทธาครับ เป็นหลักศรัทธาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของผู้ที่กล่าวชะฮาดะห์เพราะเมื่อเรารู้ว่าอัลลอฮ์เพียงพอแล้วเนี่ยชีวิตของเราจะไม่ได้มีการดิ้นรนเพื่อสิ่งไร้สาระ นอกจากนั้นเราก็ไม่ต้องไปเหนื่อยไขว่คว้าในสิ่งที่เราเองนั้นยังเอื้อมไม่ถึง แต่เรากลับมีความสงบนิ่งอยู่กับปัจจุบันและความจริงว่าไม่มีสิ่งใดที่เกิดขึ้นนอกจากเป็นพระประสงค์ของอัลลอฮ์